สวัสดีครับพี่น้องนะครับทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้นะครับหลังจากเสร็จงานนะครับรถแห่นะครับอำเภอภูเวียงนะครับ กลับมาฮอดโดม มาพ้อคุณแม่เพิ่น แม่เพิ่นมาแต่ไส เดี๋ยวจังสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพิ่นมาจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ถูกรางวัลที่หนึ่งจ้างแม่จ้างไปม่วนซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่นอืมพอดีผมมามาพ้อเพิ่นเพิ่นก็เอาแม่คือบ่จ้างรถแห่นำเอารถแห่อีหลีจะแม่นเลาใจดีใจใหญ่ใจสปอร์ตแฮงคุณแม่นะครับเดี๋ยวเบิ่งพี่น้องพี่น้องอำเภอเลิงเฮาจะแม่นใจใหญ่ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ว้ายบ่แม่น แอดมินแอดมินแม่แม่อยู่พี่แม่อยู่พี่
นี่สวัสดีครับคุณแม่คร
พี่แม่อยู่พี่
จ้าสวัสัดีค่ะ
บนี่ แม่แม่หยังนี่
แม่นุชจะนุ่งนุชจ้ะ
แม่อนงนุชเอาชื่อเดียวกันกับสองเลยตอนนี้สอกับอนงนุชแม่อนงนุชมาจ้างหมอลำ แม่อนงนุชนะครับมาจ้างหมอลำสออนงนุชนะครับ
เออแม่แม่แล้วก็ซื้อน้องนุชคือกัน
เอออนงนุชนะครับจ้าง
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งนะครับมาพร้อมกับลูกสาวเนาะแม่นบ่
ลูกไป
ลูกไผ่
ลูกไผ่บ่มันเป็นลูกสาวจะขอเป็นลูกเขยอยู่บ่ทันแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอกครับนะครับพี่น้องอำเภอเลิงบ้าน บ้านกุนแห่ครับนะครับบ้านกุนแห่ตำบลกุนแห่พี่น้องอาจจะเห็น หลายๆคนอาจจะเห็นลงข่าวอยู่ได้วังหันนี่ถึงรางวัลที่หนึ่งวังหันนี่อืมพี่น้องบ้านกุนแห่นะครับตำบลกุนแห่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร นะครับใกล้ๆบ้านเขมกมลชัย นะครับแม่หูจักว่าน้องอีเลิงบ่แม่
น้องอีเลิงรู้จักอยู่
นานนั่นนั่นละบ้านเกิดผมอ่ะ <laughs>
รถแห่เฮาเป็นวันที่สี่เนาะค่ะ
จ้ะ
วันที่สี่
จังโมง
หมอลำหมอลำวันที่สามตุลาหกแปด
อืม อืม
บานี้แม่แล้วจะเอารถแห่พร้อมมีงานบวชพร้อม
เอาเป็นงานบวชบ่
รถแห่วันที่สี่คือแห่เข้าบวชตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ
อื
แห่วันที่สี่
ม ยามมื้อเช้าบ่แม่
สี่ตุลา
จ้ะ
แห่ยามมื้อเช้าเนาะ
จ้ะ
ตายนักร้องข้อย
ลงจากวงใหญ่หนานั่นเลยบ่ต้องแต่งหน้ายากลงจากวงใหญ่ขึ้นรถแห่ต่อเลย
เอาขึ้นเบิดวงเลยเนาะ
ช่วงจักโมงค่ะแม่เก้าบ่
ประมาณจักโมงแล้ว
เก้าปกติเขาจะสิแห่กับเก้าโมงมาเที่ยงประมาณนี้
จะบ่ให้เกินเที่ยง
จ้ะเก้าโมงมาเที่ยง
เก้าโมงสิบ แม่น
เก้าก็สิมาสิบสิบเอ็ดก็เที่ยงพอดีจบที่เที่ยงพอดีเขาบวชเที่ยงเขาบวชจักโมงค่ะ
เพิ่นเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์จักโมง
บ่ให้ เกินเที่ยง
บ่ให้เกินเที่ยงเขาก็เริ่มสักแปดโมงครึ่งบ่
ส่วนมากส่วนมากส่วนมากก็สิสิบเอ็ดโมง
ส่วนมากก็สิประมาณนี้
สิบเอ็ดโมง
แม่น
อืม
อืม
เริ่มแปดโมงบ่
เก้าโมงละแปดโมงเก้าโมง
แปดโมงเก้าโมงพอดีล่ะ
เก้าโมงมันก็สิไปฮอดเที่ยงเพราะว่ามันสิสามชั่วโมง
เที่ยงพอดี จ้ะสามชั่วโมง
ครับ เปิดได้เนาะ
ใครมารถแห่เข้า
เปิดได้บ่
เปิดแม่
เปิดแอร์กัน
เปิดรถเปิดรถ
ประมาณเก้าโมงนะครับพี่น้องนะครับงานเช้า บ่เป็นหยังอันน้องๆเนี่ยไปนอนบ้าน เอ่อผมก็ได้ น้องๆรถแห่นะครับ
ไปนอนยังไงเขาจะหาเทียเขาเจ้าสิไปขึ้นวงหนึงเด
รถแห่แหมเด็กน้อยรถแห่
อ่ะก็ได้หน่อยรถแห่หาเทียเขาเจ้าไปฟังลำเด
แต่กับเออพอดีมันจั่งบ่มันจั่งบ่ยากนอน
เออ จังเขาไปพุ่นเลยไปหนาหานโลด
อืม <laughs> นะครับ เอาอำเภอเลิงบาดนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วเด้อ พี่น้องอำเภอเลิงอาจสิบ่ทันเห็นอั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ล่ะผู้แรกเลยนี่ นะครับ คุณแม่อนงนุชเฮานะครับตำบลกุดแห่บ้านกุดแห่นะครับ มีแต่อันวง เสียงอีสานก็เคยไปแล้วนะครับอำเภอเลิง
แม่นเสียสารไปที่หนึ่ง
แม่นเสียงอีสานก็ไปแล้ว ระเบียบก็ไปแล้ว อืมประถมก็บ่แม่นไปแล้วบ่
ไปไปเอ้ยเปิดเพลงบ่อยปฐม
แม่นบ่ครับบ้านนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ไปฮอดอำเภอเลิงแล้วบัดทีนี้นะครับมีแต่แล่นอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอยู่หั่นบ่ได้ลงอำเภอเลิงจักเทื่อนะครับนี่ล่ะนี่ล่ะนะครับฮอดอำเภอเลิงแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับพร้อมกับรถแห่ นะครับอุ้ยม่วนละพี่น้องวันที่สามตุลาเปิดวงพอดีก่อนหมู่เลยตัวนี้
จองไว้ก่อนหมู่ตัว
โอ้ บ่แม่นบ่แม่นจองไว้ก่อนหมู่อย่างเดียวพร้อมเด้เปิดฤดูกาลก่อนหมู่พร้อมเลยตัวนี้ แม่นบ่ งานแรกของงานแรกเลยแม่นบ่
อุ้ย งานแรกมันสิอยู่ไสอยู่อุบลบ่ฮึ
งานแรกวันที่เท่าใด
งานแรกเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเบิ่งคิวกันแป๊บนึง ของแม่บ่แม่นงานที่สอง
คิว
บ่โอ
ติแม่น้ งานแรกน่าสิอยู่โซนอุบลเด้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเบิ่งกัน
น่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องนะครับนี่ล่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็จ้างหมอลำไปงานบวชพร้อมจ้างไปม่วนซื่อๆอืม
เอาแม่เราโทรมามื้อนั้นจนหนูคนคิงลูกเนาะ แล้วว่าอีหลาแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแม่สิจ้างสาวน้อยว่างบ่แล้วว่า
เออ
ก็เลยถามว่าเดือนใดกันเปิดฤดูกาล
เหลืออยู่สองมื้อวันที่สองกับวันที่สามเท่านั้นเหลือ
ได้มื้อพอดี สองกับสาม
อื
เลยเหลือวันที่สาม
ม
แม่นเหลือสองกับสามเพราะว่าวันที่หนึ่งน่าจะอยู่ วันที่หนึ่งว่าแม่นอยู่อุบล
อืม
หลังจากเปิดฤดูกาลแม่นค่ะวันที่หนึ่งยุ่น อำเภอกุดข้าวปุ้นอุบล
โอ้ก็ใกล้ๆ
โอ้
แม่นค่ะ
ก็บ่ไกลกัน
ใกล้ๆแม่นบ่ไกล
ก็แล่นลงมาหั่น
อืม
ของแม่แล้วงานที่สองเด้วันที่สาม
อ่านะครับ
วันที่สาม
งานที่สองหลังเปิดฤดูกาลเลยงานแรกอยู่กุดข้าวปุ้นนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเต็มวงครับพี่น้องนะครับวงหนึ่งนะครับเอาประชาสัมพันธ์ด้วยกันเด้อพี่น้องอำเภอเลิงเฮาได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงนะครับผมนะครับอุ้งอิงไปแล้วนะครับ
แม่นจ้ะ
นี่แหละ
อิงกันโงอีกอ่ะ
ถือรางวัลที่หนึ่งโอ้อ่อนซ้อนเด้นะครับบ่แม่นเฮาเป็นพี่น้องกันอยู่บ่แม่หึแม่ <laughs> แม่ลืมแม่ลืมผมเลยนี่ <laughs> นะครับเขียนสัญญานะครับกับ ผู้จัดการแปลวเฮานะครับ
อุ้ยคือว่าดีแท้
เอากับผู้จัดการด้วย
ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วแต่
อืม กับผู้จัดการด้วยอันดูแลให้ซัวทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวแม่เซ็ตให้หนูทั้งสองนะคะ
เส้นข้างล่างบ่
แม่นค่ะอันนี้ค่ะ
พี่น้องอำเภอเลิงเฮานะครับ วันที่ สาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เปิดฤดูกาลนะครับแม่น
งานที่สองของฤดูกาลใหม่พร้อมโชว์ใหม่พร้อม
แม่นงาน โชว์ใหม่พร้อม
โชว์ใหม่ของปีหกแปดเลย
นะครับ พระเอกใหม่พร้อมเด้ถ้าเบิ่งเออ
ใครสิเป็นพระเอกใหม่
พระเอกใหม่พร้อมเด้
รอรุ่นพระเอกใหม่พร้อมได้นี่
เออ นั่นล่ะ
พระเอกใหม่พร้อม
ไอ้นอเด้
พระเอกใหม่พร้อมเด้สาวน้อยฤดูกาลนี่ ปีนี้
ลำเพิ่นโชลำเพิ่นโชว์โอ้พระเอกวัดมาเสริมทัพลำเพิ่นโชว์เนาะ
อืม แม่นนะครับ
กับลุงหนึ่งก็สิเป็นพระเอกใหม่
เป็นพระเอกใหม่ถ้าเบิ่งสิได้พระเอกผู้ใดรอซ้ำเขมกมลชัยบ่ซั่นเด้ <laughs> หัวอาจจะแตก
ว่าแม่นรุ่นนี้ขออนุญาตเด้อค่ะขออนุญาตเนี่ยรุ่นนี้เป็นพระเอกหรือเป็นพ่อพญาพระเอกบ่
แม่น
ยังอยู่ในช่วงพระเอกอยู่บ่
แม่นเพราะว่าไปไสเขาเจ้าก็เอิ้นแต่พระเอกเขม
พระเอกเข็มก็แม่นอยู่ได้ยินเคยได้ยินอยู่
เออ
เอิ้นพระเอกเข็ม
ไปไสเขาเจ้า
คอยว่าปีนี้ล่ะปีนี้
เป็นหยัง
เจ้าสิได้เป็นพ่อพญาเลยปีนี้
เป็นไปบ่ได้ ช่วงนี้ช่วงนี้แฮ่งวงหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยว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 หาผู้ใดหอมแก้มมามีไปล้ำใส่มือนี่ผู้เวียง
ฮะ ผู้เวียง
ป๊าดผู้สาวทางผู้เวียงเพิ่นหอมแก้ม
โอ้ยมีแต่ผู้เฒ่ารุม <laughs> มีแต่ผู้เฒ่า
โอ้ผู้สาวหลายได้อยู่บ้าน
ผู้สาวหลาย
มีแต่ผู้เฒ่ารุม
เดี๋ยวขออนุญาตนับก่อนนะคะ
จ้ะ
นี่พี่น้องโอ
แม่เรามาจำเป็น้แสนผู้เด้อพี่เข็มเลย
พู้นน่ะ สะใจแม่เลาอยากจ่ายเบิดพู้นล่ะเออผู้จัด
จ่ายเบิดผู้ละเตี้ย
อั่น พี่แป๋วบ่เอาว่าซั้น
เนาะการนั้นจ่ายเบิดมือนั้นห้องก็ไปล้ำฟรีเด้
<laughs> แม่เลาว่าสะใจอยากจ่ายเบิดพู้นล่ะเลาว่า มันบ่ม่วนติล่ะผู้ไปลำ โอ้ย ได้เงินเบิดแล้ว <laughs>
แม่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> จะเอาผู้ใดไปให้วะนี่
เออ มันบ่ม่วนเดะล่ะผู้อันนี้
แต่ว่าอุ้งอิงก็ไปแม่นบ่
ไปครับ เพราะวงหนึ่งนี่คืออุ๋งอิ๋งขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อุ้งอิงวงสองฮักแพง
แม่นครับ วงสองฮักแพงถูกต้องนะครับ โอ้ แสดงว่าเลาก็ติดตามสาวน้อยเดะนี่ เลา
แม่น
หมายติดตามตั้งแต่อุ้งอิงไปบวงสรวงแม่ฮันนี่
รู้ อืม โอ้ พู้นน่ะนะครับ
พู้นแล้วบอกแต่พู้นแล้ว
ครับครับ
เอาเห็นแล้วมาแล้วก็ไปได้แม่นี่แล้วก็ไปนี่รถแห่
สิเห็นจั่งใดเลาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเลาบ่ได้เบิ่ง ฮ้วย เลาบ่ได้เบิ่งเขมกมลชัย
อ๋อพ่อ
เออ เขมกมลชัยขึ้นรถแห่ต่ำยามต่ำยามอยู่พู้น
เห็นอุ้งอิงขึ้นในบวงสรวงขึ้นใส่สูทน่ะโอ้ยพนางไห้ขึ้นฮอดฮันนี่ว่าซั่นแม่ฮันนี่เด้บอก
อื ม นี่แหละ
เอิ้นแต่พี่ฮันนี่
พี่ฮันนี่
เพราะตอนนั้นเป็นสาวอยู่อายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
นี่ล่ะสิบเจ็ดสิบแปดสิเข้าซ้ำนี่ล่ะ
ปี พ.ศ. ใดแม่ สิบเจ็ดสิบแปดนี่
ห่วยตอนนั้นพ่อสอได้เนาะอุ้ย
สามสิบ
นี่สี่สิบแปดเอาคิดเบิ่งเอา
สามสิบ อืม ครับครับ
จักปีมันแล้วสามสิบกว่าแล้วเนาะ
แม่นแม่น เอาปีนให้ก็ได้ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ มาแล้วนะครับตำบลกุนแฮเฮานะครับ อยู่บ้านกุนแฮเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะหมู่เก้า
หมู่เก้ามีเดินบ่ล่ะแม่มีเดินลงบ่
ลงเทศบาล
อบตเลย
เทศบาลเร็วๆอบต
ลงเทศบาลเนี่ยเอ
เทศบาล
แม่เรามาสถานที่ได้แล้วจะค่อยมาดิ
้ย อื
บ่ได้ก็สิเอาละเนาะ
ม
<laughs> เอาเข้าของเพิ่นแล้ว
<laughs>
ต้องไปบอกเทศบาลเลย
เออ
เออ
ต้องไปให้แม่บอกว่า
บ่ได้บ่ได้ก็เอาลงหน้าที่ว่าการโลดก็ได้ตัวแม่เนาะ
เพราะว่านั่น
แม่น
เมื่อเมื่อโตมานั่นได้มือกันแล้วบัดที่นี่แล้วเลยว่าเดี๋ยวแม่หาสถานที่ก่อนเด้อแม่ยังค่อยสิเข้าไปมัดจำแล้วว่า
<laughs> อืม อืม เนี่ยนะครับ
หนึ่งแสนบาท
แม่อนงนุชนะครับ หรือว่าซื้อซื้อเรียนนี่ก็แม่แม่นุชบ่
ชื่อนุชคือกัน
น่าแม่นุชนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ซ้อนนุชอาจจะไปด้วยนะ <laughs>
เดี๋ยวสิถ่ายรูป พี่เข้ม
ครับ
ถ่ายรูปกับแม่แล้วนะ
คือเอาคือสิให้อ้ายถ่าย
เอา ลงไหลแล้วจังค่อยถ่ายก็ได้
โอ้ เอานะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่มาจ้างหมอลำให้พี่น้องทางอำเภอเลิงเฮาเบิ่งนะครับ ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับ แม่อนงนุชนะครับ กับน้อง
พระเอกสุดร้อยนี่นะพระเอกมาแล้ว
สาว น่าขอบคุณคุณแม่ โอ้ย ลูกหลานอำเภอเลิงบ้านน้องเลิงค่ำเฮานั่นล่ะแม่ที่เห็นผ่านหน้า
ต้องเรื่องค่ำ
น้องเรื่องค
แวบๆแม่น
พี่เข้มถ่ายนี้ยังก็ได้น้อยเนาะ
บ้านน้องอีเลิง
ถ้าข้างนอกก็สิ
ก็ยังบ้านนั่นตะวันนี่แหละ
ำเหมือนเคยไปทางไปทางน้องแคนบ่ บ่ฮู้อะไอ้เงาะเคยพาไป
แม่นนั่นล่ะทาง
แม่น
ลึกๆอะ
ออกมันมันสิอยู่ทางนี้อยู่อั่น ออกจากเลิงไปสิบกิโลออกไปทางดอนตาล
แม่นแม่น
น่านะครับ
คุณน่ะทางน้องเรื่องค่
ออกไปทางบ้านคึมทางบ้าน
อ๋อแม่น
ำนั่นเห็นว่าบ่
แม่นออกมาทางคึม
ทางทาง
น้องเรื่องค่ำทางนั้น
นะครับ เอาขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับมื้อนี้นะครับ มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้พี่น้องอำเภอเลิงได้เบิ่งสาวน้อยแล้วนะครับเอาฝากพี่น้องติดตามครับนะครับ เจอกันวันที่สามตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงพร้อมกับรถแห่อีกนะครับ ทีมงานรถแห่เฮา
รถแห่พ่อพญาเข็ม
พระเอกเข็มไปหาเอิ้นเออ
อ๋อพระเอกเข็มเหรอ
เอาเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับคุณแม่ก่อนพี่น้องนะครับเอาก่อนคลิปต่อไปฝากติดตามครับพี่น้องกดแชร์กดไลค์นะครับ เจอกันวันที่สามครับ ขอบคุณคุณแม่ครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ